เ่อนอื่นขออนุญาตถอดหน้ากากก่อนนะคะ<ม>ก็คือถอดหน้ากากเนี่ยเพื่อการพูดที่ชัดเจนได้อัดรถนะคะสวัสดีค่ะแพทชยานิตนะคะวันนี้นี่เรามากับรายการ Explore Your World แต่ว่าแพทย์เนี่ยจะพาทุกคนมา Explore My Food World ด้วยกันจากที่เมยเดินศูนย์การค้ามา2-3เดือนคือกำลังจะเฉาแล้วตอนนี้ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไม่ต้องกด สั่งอาหารเดลิเวอรี่ให้เมื่อยมือีกต่อไปว่าแพทเนี่ยจะพาทุกคนมาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโรมาหาของกินกันแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมีเพื่อนมาด้วยแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใครดูกันไปก่อนเดี๋ยวจะรู้ว่าใครมา <c oughs> เรากำลังจะพาไปชั้น7นะคะซึ่งชั้น7เนี่ยรวมอาหารที่เด็ดคือเด,ด็ดสุดๆเป็นเดสติเนชันของคนที่แบบมากับครอบครัวมากับเพื่อนอะไรเงี้ยเยอะที่สุดในศูนย์การค้าของประเทศนี้ที่มีแล้วอะเยอะมากๆแบบมาก,บาบมาก คิดถึงแบบชีวิตแบบเนี้ยแบบการออกมาเดินถึงชันเนแล้วเหรออันนี้คือซอกาคุกนะคะเป็นอาหารเกาหลีนะคะซึ่งเขาเป็นฟิวชั่นเกาหลีอิตาเลียนน่าสนใจอยู่ใช้ได้เลยว,วไปดูกันดีกว่าว่ามีร้านอะไรบ้างมีไฮดีเหลามีสนัน่นมีอะไรอย่างเงี้ยเล้วก็มีร้านแบบระดับเมชเินอยู่ตรงนี้เยอะมากเหมือนกันนะก็จะเป็นเมชเินที่เราไม่ต้องไปต่อคิวที่ไหนเจอร้านแรกก่อนเลยสนัน่นจบตเดียว อันนี้คือถ้าใครรู้จะรู้ว่าร้านที่ออริจินอลเขามันต่อคิวแบบต้องบุ๊กยิ้งแบบนานมากมีที่นี่แล้วไม่ต้องไปบุ๊กที่ไหนตอนนี้อยากรีเฟรชมากเปิดเรียกน้ำย่อยด้วยอะไรบางอย่างดีกว่าคือมาเดินแล้วรู้สึกดีอะ่ะอันนี้คือร้าน722นะคะซึ่งเป็น bubble milk tea ก็คือใบชาออร์แกนิกไม่ใช้สารเคมีแล้วก็ไม่แต่งสีไม่มีกลิ่นมันคือ no chemical ไม่ใช้สารกันบูดโอ้โหเต้นฟร ก็อย่างที่บอกว่าจะรี f r e s h นะคะก็นี่แหละในเมื่อร้านพี่ชื่อ72 2หนูก็เอา72 2มิลทีค่ะอ๋ออีกอันนึงเอาพีชทีด้วยได้ไหมคะขอบคุณค่ะมันแบบก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยเพื่อความอรทรสให้มันถึงรสถ,ถึงเครื่องที่สุดตอยาถอดนะแต่จริงเรารู้สึกว่าเือการมาสั่งหน้าร้านแล้วกินเลยอะ่ะมันรู้สึกแบบมันฮิตเวลาเราสั่ง delivery ใช่ปะ่ะคือต่อให้แยกน้ำแข็งแล้วก็ตามน้ำแข็งก็ยังละลายอยู่ดีมาถึงที่อะ่ะแลสั่งเลยกินเลยมันก็ดีกว่า บอกตอนแรกนะคะว่าไม่ได้มาคนเดียววันนี้ชวนเพื่อนมาด้วยแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนนิสัยบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีโทษนะครับอะไรนะครับเมื่อกี้คุณเป็นคนดีมากเมื่อกี้ผมได้ยินคุณบอกว่าผมนิสัยไม่ดีหรืออะไรนะครับไม่พี่คนนี้พูดอ๋อเดี๋ยวก่อนแนะนําตัวก่อนสวัสดีครับจูเนียร์นะครับจูเนียร์ปนชัยวันนี้คุณชวนผมมากินอะไร จนกินข้าวไงทั้งวันกินไปเรื่อยๆกินจนกว่าจะรู้สึกว่าไม่สามารถอยู่ไหวอีกแล้วอ่ะคือตอนนี้ผมหิวมากแล้วผมกำลังจะหาอะไรอร่อยๆกินแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอเอาหน้ากากาออกก่อนนะครับเพื่ออัตรรสในการกินนะครับถอดออมาปุ๊บหล่อเลยทันทีคุณจะพาผมไปกินร้านไหนก็เน,นี่ยยืนรอหน้าร้านเนี่ย LT Fish Restaurant เราจเมอกี้ที่แพทรีเฟรชอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยเรจะมา re energize กับอาหารกินกับเพื่อนคนดีของดิฉันค่ะผมอยากกินแล้ว <c oughs> ผมไม่ไหวแล้วะ <c oughs> อะแลว้วมาแลว้วมาแลว้วใหญ่มาก ว่าต้มผักกาดดองอ่ะมันถึงน้ำซุปมันเข้มข้นมากแล้วมันหอมผักกาดดองเพราะว่าที่สําคัญอาหารจีนเ่มันต้องกินร้อนๆถ้าสมมติว่า <ไป S 1> จะต้องสั่ง<า>ดีเบอรี่กลับบ้านเนี่ยมันเย็นก่อนแล้วพอไปอุ่นอ่ะมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เพราะว่าการกินที่ร้านคือที่สุดแล้วผมว่าทุกคนอาจจะกังวลเรื่องการออกกินข้าวข้างนอกเนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆนานาเนี่ยที่ทำให้คนไม่สามารถเดินห้างได้ถ้าคุณปฏิบัติตามแบบของ new normal เนี่ยคุณจะสามารถมานั่งกินร้านอาหารได้อย่างมีความสุขทางร้านทุกร้านเเคาากก็มมมมีีตรขอท่ัันนแบบโะ ปังชานี่เขาได้มิชลินตั้งแต่2018 2019 2020ของหวานอะไรจะได้มิชลินเยอะขนาดเนี้แล้วก็จะออเดอร์อันหนึ่งที่เป็นมาสเตพีซของร้านนี้อขอบคุณครับอขอบคุณครับเลิฟม,มากปังที่สุดอ่างการปะครั้งแรกเลยไม่เคยกิน,กนแต่บอกเป็นเกียรติความรู้คือชาไทยของที่นี่เขาผาสมชาท,ทั้งหมด5ชนิดเพื่อให้ได้รสชาติชาแบบนี้ก็ไม่แปลกนะครับที่เขาจะได้มิชลินไกด์ที่สำคัญมันต้องมากินที่นี่เท่านั้นเธอลองคิดดูว่ามันส่งไปถึงบ้านมัไมไม่มีทางได้แบบนี้ วันนี้น่ากินมากอ่ะอืมอร่อยอ่ะอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตจริงพอใจอ่ะคือวันนี้กลับบ้านไปนอนหลับดีแล้วอ่ะเราก็จะไปเพรสต่ออย่างไม่หยุดกับร้านพรีเมียมครับพิซซ่ารู้ไหมว่าทำไมถึงชื่อพรีเมียมคับพิซซ่าทำไมครับเพราะว่าเขาทำสดทุกอันทุกถาดสมมติว่าผมออเดอร์หนึ่งอันปุ๊บเราก็คือได้กินสดใหม่ๆทุกจานทุกอันเหมือนเชฟ มาจากยอร์กแล้วก็มาจากอิตาลีาลคือมาคอมบิเนชั่นกันแล้วก็เกิดแป้งของร้านนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยเลาพาคุณมาลองไงเขาบอกว่าพิซซ่าจะดูว่าแป้งดีนี่คือของกินจริงไม่ใช่การแสดงโหอ,อร่อยอะเฮ้ยหอมทัฟเฟิลมากอะล,ลอง,ล,งลองลองลองดมลองดมหอมมากบ,บายบายมิชชา่ชีพมีหลายรูปแบบนะคะ ร้านชื่อบุญปากไบโอทีค่ะกลางวันน่ก็จะเป็นบุญปากกลางคืนก็จะเป็นโอทีเขาเรียกว่าเป็นกิมมิกกิมมิของร้านอาหารสมัยนี้กะเพราบุญหนักคือแปลว่าพวกเราเนี่ยต้องมีแป้งบุญหนักมากค่ะกุกลีเห็นเขาบอกว่ากะเพราบุญหนักเนน้อวากิวด้วยเวลาคนที่จะมาทานในร้านหรือในห้างเนี่ยนะครับรู้สึกปลอดภัยเพราะว่ามีมาตรการป้องกันอย่างหนาแน่นไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมตักให้คุณก่อนคุณจีบผมปะเนี่ยข้าวมีความหนึบหนับอ่ะเหมือนข้าวเหนียวมีความเป็นฟิลข้าวเหนียวเบาๆนะ ข้าวอ่ะข้าวกะเพราอ่ะมันเหมือนมันก็มีกลิ่นเนื้อด้วยอ่ะเหมือนเอาน้ํามันของเนื้อไปทําต่ออะไรเงี้ยป่ะไม่รู้อ่ะแต่มันรู้สึกว่ามันมีน้ํามันเนื้อวากิวอยู่ในเนี้ยผมรู้แล้วว่าทำไมถึงเรียกว่ากะเพราโกบริเพราะมันเป็นกะเพราที่ใส่แกงกะหรี่ใช่ไหมครับโอ้ยเจ้าของร้านเมื่อกี้หันมาแล้วบอกเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคมากมันเป็นกะเพราที่ใส่หมกะหรี่ฉันมีความสุขเหลือเกินกับการมานั่งกินจานสวยๆแบบบรรยากาศดีๆและเพื่อน human connection ที่มันขาดไปมันกลับมา เรามาถึงร้านแล้วคะ่ะ PSI Love g เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยหมายถึงว่าขนมของเขาอะ่ะมันคือ Macadamia Ball ครับแต่ว่ามันจะมีรสสัมผัสและมี texture ที่เหมือนคุกกี้นี่มันคือ Macadamia Ball with Chia Seed Chia Seed Salt คือบอกก่อนร้านนี้ดังมาจาก Instagram ก็คิดดูได้มาเปิด pop up ใน Central World ลองลองชิมดีกว่าลองชิมลองชิมไหมขออนุญาถตถอด facial นะครับนี่คือเม็ดชิมอันนี้ไม่ใช่เม็ดขายนะแต่ของจริงคือเม็ดขนาดเนี้ยคือเม็ดใหญ่มากนนถ้าไม่ได้ตั้งใจใเคี้ยวคือสำลัก แชอบปะเดี๋ยวก่อนผมอยากให้โฟกัสที่พี่เขาทางเซนทัลเวิด์เนี่ยเขามีการปกป้องโปรเทคชั่นในนิวนอร์มอลเรียบร้อยแล้วป่ะร้านถัดไปดีกว่าโอเคป่ะ Let's go, เลสผมจะกินท้อยให้คุณดูก่อนโอเคโอเคโอเคผมหยิบให้ผมหยิบให้เอ้าผมลองชิมลองชิมจัดไปเลยคำนี้ใหญ่แล้วกัน แซอลมอนแกงเหลืองมะพร้าวอ่อนคือผมเป็นคนชอบกินอาหารตายมากไตปลาก็เผ็ดไม่เก่งนะแต่กินเผ็ดไ,ไม่เก่งสิ่งที่ดีของการกินข้าวนอกบ้านก็คือเจอเพื่อนพูดคุย<ม>สังสรรค์เจออาหารดีๆเจอบริการดีๆความปลอดภัยมีมีความสะอาดจบไม่ต้องการอะไรแล้ว เจนาสิกเนเจอร์คาเฟ่นะคะก่อนที่ทำเป็นแบบบาออเขาทำสปามาทั้งหมด17ปีคือกลิ่นหน้าร้านคือหอมมากฉันรู้สึกสวยกระโปรงยาวกว่านี้ขึ้นมาไปบแแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เขาใช้อยังเป็นยี่ห้อของเขาเลยซึ่งกำลังจะบอกว่าที่นี่มีหลากหลายรสชาติมากลิ้นช่โซดาบัตเตอร์ฟลายโมฮิโต้แกรนิต้าเหมือนเราไม่เคยกินอะไรมาก่อนมันแบบรู้น่ะน่าิะแบบเนี้ยเส้นเฟตตูชิน่ไปเลิฟมากพร้อมแล้วไปแล้วนะโอเค ม,มันถึงเวลาของขหวานแล้วนี่นลุกคนลุกคนลุก,ค,ลก oh. คือชามันแบบอิมแพ็จนคนลุกอุย้ยนี่คืออะไรพี่ข้างหลังข้างหลังองตื่นเต้นกันใหญ่เป็นผู้หญิงชูข้าทพำม,มากสำหรับวันนี้ใครที่อัดอั้นอยู่บ้านมานานนะคะแนะนําให้แต่งตัวแล้วไม่กินอะไรแบบนี้คืออาหารเนี่ยจัดจานได้สวยมากสวยจริงสวยจริงสวยจ,น,จ,น,จ,จนแบบไม่รู้จะเริ่มอันไหนก่อนอะ่ะมีความสุขนะรู้สึกแฮปปี้แฮปปี้กลิ่นจนท้อป่ะ ผมเดินไม่ไหวแล้วผมคงต้องกิ้งกลับบ้านขนาดมันทั้งหมดวันนี้เราผ่านมาทั้งหมด8ร้านด้วยกันหลากหลายมากร้านอาหารในศูนย์การค้าของเซ็นทรัลเวิร์วันนี้คือถ้าสมมตินะว่าเรามาที่นี่ทุกวันเป็นเวลา1เดือนเราจะไม่สามารถกินครบหมดทุกร้านได้คือมันแบบเยอะขนาดนั้นคือความเยอะคือร้านเยอะมากแล้วพื้นที่ก็ใหญ่มากใหญ่แบบเขาได้คาว่าฟู o d <Stadium. S 2> แต่ประสบการณ์ส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าคือส่วนค้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็นที่ที่แบบนี้ร้านอาหารเยอะที่สุดสําหรับเราแล้วอะถ้าเราจะมาเดินแบบอะไรแบบเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยที่ยังไม่ได้มีแบบเนี้ยคือต่อคิวนานมากบางร้านคือต้องบุ๊กิ้งแบบเดือนต่อเดือนอะเราก็งงมากว่าเซ็นทรัลเวิลด์สามารถเอาขึ้นมาที่นี่ได้ยังไงเออดีอะฟูลฟิลสุดๆเราได้มา e x p o m ลเรียบร้อยแล้ว ึ่งแพทก็อยากให้ทุกคนนะคะมา explore your food world ด้วยตัวเองที่สุงราณคูเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ,คะอยู่บ้านเนี่ยมันแบบมันห่อเหี่ยวนิดนึงใช่ปะคือการที่ออกมาข้างนอกออกมาแบบ experience อาหารหรือความรู้สึกใหม่ๆหรือความรู้สึกที่เราแบบห่างหายไปนานด้วยตัวเองอะมันเหมือนแบบจิตใจที่ห่อเหี่ยวมันจะได้กลับมาเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามั่นใจมากๆว่าที่สุวรรณภูเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยสามารถเติมเต็มสิ่งนั้นได้จริงๆอย่าลืมออกมากันนะออกมากันเยอะนะครับปลอดภัยแน่นอนรับประกันได้